สวัสดีครับ พบกับร้าน SNP Market ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวเลนส์มือสอง เป็นตัว Fuji เอ็กซ์ เอฟ สิบสี่ สองจุดแปด อาร์ นะครับ จะเป็นเลนส์ตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าภายในกล่องตัวมือสองตัวเนี้ยของ SNP Market ที่เราจัดจำหน่ายมือสองตัวเนี้ยครับ มีอะไรในกล่องบ้างครับ ก็เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องมาดูกันว่าข้างในมีอะไร ก็จะมีตัวพวกคู่มือเอกสารนะครับ แล้วก็มีถุงผ้า ตัวนี้จะเป็นอดีตประกันศูนย์ครับ มีใบประกันมาให้ด้วย ตัวนี้ลงวันที่ปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เดือนสิบ ครับ ก็คือตัวนี้ยังมีประกันเหลืออยู่ถึงเดือนสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวต่อมาเรามาดูตัวเลนส์กันครับว่าในกล่องมีอะไรที่เป็นเลนส์ ก็จะมีตัวถุงผ้าตัวนี้ฮะ ตัวถุงออกมาเป็นตัว body เลนส์ตัวนี้ครับ ก็ตัวเล็กนิดเดียวครับ ประมาณฝ่ามือนะฮะ เบาๆ ต่อมาครับก็จะเป็นตัว hood ที่อยู่ในกล่อง เป็น hood แท้ของทางฟูจินะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพอประกอบใส่กันแล้วนะฮะ จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ เป็น hood ของระยะตัว สิบสี่ นะครับ สิบสี่ นี่สำหรับฟูจินี่จะออกวายๆหน่อย ก็คือเลนส์จะออกมุมกว้างเพิ่มมากขึ้นนะครับ ปกติแล้วเลนส์ของทางฟูจิเขาจะเป็นพวก สิบหก ห้าห้า สองจุดแปด หรืออะไรก็ตามนะครับ ตัวนี้ก็จะออกวายตัวเบาครับเล็กนิดเดียว ครับ อันนี้ก็คือ body รอบตัว ก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางเพจ SNP Market ได้นะครับ ท่านใดอยากขายกล้องเลนส์ไม่ได้ใช้หรือว่า iMac MacBook Garmin Apple Watch ก็สามารถติดต่อทางเพจได้นะครับ